ช่วงเล่าข่าวสนับสนุนโดยน้ำส้มสายน้ำผึ้งสิริชินอร่อยจริงต้องลอง ปัญจะภูตะเครื่องดื่มน้ำสมุนไพร 100% 39 ชนิดโทร 02 612 2400
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับข่าวลูกทุ่งกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเราสองคนผมวัชระดุลพลอยประดับและคุณสุภวรรณคำบุตรนะครับ1ชั่วโมงต่อจากนี้ไปนะครับเราจะเปลี่ยนบรรยากาศจากข่าวคราวการเมืองนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับมาเป็นอะไรเบาๆกับคนในวงการลูกทุ่งกันบ้างครับ
ค่ะ เรียกได้ว่าเจาะเกาะติดเลยนะคะแต่ว่าบางประเด็นก็ทำให้คุณได้ร้อนขึ้นมาได้เลยเหมือนกันนะคะข่าวฮอตๆนะคะมีให้ชมกันในข่าวลูกทุ่งของเราอย่างแน่นอนนะคะทุกค่ายทุกสังกัดทุกนักร้องอิสระนะคะตรงนี้เปิดกว้างให้กับทุกๆท่านเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ ใช่ครับรายการของเราออกอากาศสดตรงนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะติดตามย้อนหลังได้นะครับผ่านทาง YouTube แล้วก็รวมทั้ง Instagram เราก็จะมีการโพสต์ข่าวประเด็นที่ไม่ได้ออกอากาศหรือบางทีใน1ชั่วโมงเนี่ยบางทีมีข่าวเยอะกว่านี้
แน่นไง
มันแน่นแต่ว่ามันไม่พอเวลาเบรกหนึ่งมันไม่พอแล้วทำยังไงดีไปติดตาม follow ใน Instagram หรือใน Facebook Fanpage ของเราได้
ค่ะ
follow กันได้ที่ข่าวลูกทุ่งหรือว่าลูกทุ่งนิวส์นั่นเองนะครับในช่วงแรกนี้เป็นช่วงเล่าข่าวครับก็เป็นช่วงที่เราจะเก็บเกี่ยวเอาความเคลื่อนไหวนะฮะของนักร้องทั้งเบอร์ใหญ่เบอร์เล็กเบอร์ใหม่เบอร์เก่าทุกค่าย
ค่ะ
มาเล่าสู่กันฟังครับข่าวนี้เป็นข่าวคราวของนักร้องหนุ่มขี้อายข่าวแรกเนี่ย
คนไหนคะขี้อาย
ศักดิ์ดา คำพิมูล
อ๋อ
เจ้าของฉายาว่าเป็นหนุ่มขี้อายแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับยังมีฉายาใหม่ให้กับเขาด้วยก็คือป๋าดันนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เขาเตรียมตัวส่งน้องชายหน้าตาหล่อเหลาเอาการเลยทีเดียวนะครับถึง2คนเข้าวงการนะครับในสังกัดของค่ายชัวร์ เอ็นเตอร์เทนเมนต์ด้วยจึงกลายเป็นฉายาว่าเป็นป๋าดันจริงหรือเปล่า
ครับผมสราครับพี่มูลนะครับผมก็ มีพี่ๆทีมงานเซลมานะครับว่า เห็นลงรูปน้องชายบ่อยมากนะครับน้องชายมีอยู่2คนนะครับบอกว่าหน้าตาดีมากอยากจะดันให้มาเข้าอยู่ในวงการนะครับผมอันนี้แซวกันเล่นๆแต่ว่าน้องชายก็ร้องเพลงเพราะนะครับแต่ว่าจะเป็นเพลงแนวสตริงนะครับสำหรับคนโตส่วนคนเล็กก็ เป็นคนที่อายนิดหน่อยนะครับอาจจะไม่กล้าแสดงออกเท่าไหร่แต่ว่าเห็นพี่ๆแซวมานะครับก็ <laughs> ขอบคุณมากๆนะครับที่ยังอยากให้โอกาสเข้ามาในวงการนะครับของเราบันเทิงทางด้านบันเทิงด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับผม
ก็ต้องมาติดตามนะฮะว่าแรงเชียร์ในครั้งนี้จะทำให้น้องชายของเขาเนี่ยเข้าสู่สังกัดการเป็นนักร้องของค่ายชัวร์ เอ็นเตอร์เทนเมนต์ได้หรือไม่
นะคะอย่างค่ายนี้เนี่ยเขาก็เคยมีกรณีแบบดันกันเข้าวงการเนี่ย
อย่างเช่น
คุณมนต์สิทธิ์ดันคุณไอดินไง
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็เป็นน้าหลานกัน ดันเข้าสู่วงการด้วย
ใช่นะฮะก็เรียกว่าแบบว่าเครือญาตินะโอเคอาจจะเป็นว่าหนึ่งมันก็ดีต่อเรื่องของแบบว่าการบริหารงานอันที่สองบางทีเครือญาติกันก็ช่วยเหลือกันง่ายขึ้น
นะคะ ค่ะ นะคะจากหนุ่มขี้อายนะคะหรือว่าป๋าดันนะเราพาคุณไปติดตามเรื่องราวของหนุ่มหน้าหวานคนนี้กันนะคะจากค่าย Rsiam น้องวิวชัชวาลนั่นเองก็ถือว่าเป็นหนุ่มที่หน้าหวานอีกหนึ่งคนนะคะและที่สำคัญค่ะนอกเหนือจากร้องเพลงได้ไพเราะเสียงหวานแล้วเขาบอกว่าความสามารถพิเศษของวิวชัชวาลอีกหนึ่งอย่างก็คือเรื่องของการเลียนเสียงนักร้องและที่สำคัญนะคะเลียนเสียงนักร้องผู้หญิงวันนี้วิวบอกว่าเหตุที่ต้องเลียนเสียงนักร้องผู้หญิงเนี่ยมันมีที่มาที่ไปส่วนจะเป็นอะไรน้องวิวชี้แจงให้ฟังหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมวิวชัชวาล Rsiam นะครับก็จริงๆแล้วที่ผมชอบเลียนเสียงนักร้องเพราะว่า จริงๆแล้วผมมีน้องสาวที่เป็นผู้หญิงแล้วก็เราต้องสอนน้องเนี่ยประกวดร้องเพลงก็คือต้องสอนน้องร้องเพลงเนี่ยครับแต่ว่าถ้าเราสอนเป็นเสียงผู้ชายเนี่ยน้องจะฟังแล้วแบบไม่เข้าใจเราก็เลยต้องสอนเป็นเสียงผู้หญิง ครับผมอย่างเช่นเพลงของมิสุนารีผมจะร้องแบบว่า เรา รอ รอนานแล้วใจแน่แน่วดักดื่มเขา ลืม ลืมเราแล้วไม่แน่แน่วเลยเนาะประมาณนี้ครับ
ฮัลโหล เอาเลียนเสียงไงเมื่อกี้เขาเลียนเสียงงมเสมือนจ้ะ
ฮะ โอ้สุนารีอย่างเงี้ยก็เหมือนนะดาวมยุรีอย่างเงี้ยหญิงนิติการ
เออ เออ เออ
โอ้โหแต่ละเสียงนี่แบบว่าหมดเลยคือเขาต้องสอนน้องร้องเพลง
อ๋อเวลาสอนน้องร้องเนี่ยน้องเป็นผู้หญิงก็เลยต้องไปร้องคีย์ผู้หญิง
ก็ ค่ะ ร้องคีย์ผู้หญิง
เอาแต่ว่าไม่ได้นะน้องร้องพวกนี้สมัยก่อนก็มีนะคุณเชื่อว่าสุนารีราชสีมาเลียนเสียงสายัน
อ่ะ ฮะ
แต่ไม่ได้ร้องเป็นเสียงสายันแต่ว่าร้องในคีย์เดียวกัน พอร้องคีย์เดียวกันเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเสียงผู้หญิงมันไปร้องคีย์ผู้ชายเสียงมันจะสูงมากจะเห็นได้ว่าสุนารีเนี่ยมีพรสวรรค์เรื่องของการขึ้นเสียงสูงเพราะว่าเธอฝึกจากเพลงของสายันมาก่อน
อืม อ่า ใช่ใช่ โอ
นี้่แหละ
นึกว่าขึ้นไปอยู่บนต้นตาลแล้วร้องเพลง
สูงซะขนาดนั้น
สูงสักขนาดนั้นนะ
นะฮะ นะครับน้องๆอย่าเล่นมุกแบบนี้สิครับเพราะว่าพี่ตามไม่ทันจริงๆนะครับแล้วเราก็ไม่ใช้มุกแบบนี้กันในรายการด้วยนะครับโอเคไหมครับ
โอเคค่ะ
เราจะไม่ใช้มุกแบบนี้กันในรายการอีกนะครับ ไปที่ข่าวคราวนี้กันเลยครับข่าวคราวของวิรดา วงษ์เทวัญนะครับต้องบอกว่าเธอเป็นนักร้องคนหนึ่งที่ได้ทิปจากการขึ้นร้องเพลงและการเล่นลิเกในแต่ละคืนท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าได้กันถึงหลักแสนเลยนะครับแต่ว่าการได้เงินในครั้งนี้เจ้าตัวเองก็ออกมาเปิดใจกับทางทีมข่าวข่าวลูกทุ่งนะครับว่าจริงๆแล้วทิปเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่สำคัญมากแต่ว่าการที่มาชมมาเชียร์มาเป็นแฟนคลับนี้เป็นสิ่งที่สำคัญกว่าครับ
สวัสดีค่ะ วิรดา วงษ์เทวัญ Rsiam ค่ะ สำหรับน้องวิน้องวิไม่มีนะคะพอยกจริงๆเราไม่มีก็คือส่วนใหญ่จะเป็นแฟนๆลิเกที่เป็นเขาเรียกอะไรเป็นแฟนของพี่กุ้ง ก็คือเป็นแฟนคลับน้องวิด้วยคือเหมือนว่าเป็นทั้งสองภาคเลยคือเป็นแฟนคลับพี่กุ้งเป็นแฟนคลับน้องวิไม่ว่าพี่กุ้งจะออกผลงานอะไรหรือว่าน้องวิจะออกผลงานอะไรก็คือจะเป็นแฟนคลับนี่แหละที่ เป็นคนสนับสนุนเราซึ่งตรงนี้ก็คือจะเป็นแฟนคลับที่เป็นผู้หญิงส่วนใหญ่นะคะ ไม่หรอกค่ะไม่ถึงขนาดนั้นก็คือจะแบบว่าอยู่ในบางคืนก็อาจจะมีไม่ได้นะคะคือแล้วแต่คือส่วนใหญ่เราไปหลายๆภาคหลายๆส่วนมันไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบต้องตบรางวัลอะไรอย่างนี้กันตลอดคือมันหมายถึงว่ามันเป็นแค่มาให้กำลังใจเราแค่นี้เราก็มีความสุขแล้วค่ะคือมาดูเราเวลา เล่นลิเกร้องเพลงแล้วแบบคนดูเต็มแค่นี้ก็จบแล้วค่ะคือไม่จำเป็นจะต้องแบบให้รางวัลด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นลักษณะนั้นแฟนคลับทุกคนก็จะรู้ว่าบางทีเราไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบมาตบรางวัลเราตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขารู้อยู่แล้วว่ายังไงเราก็แบบมอบความสุขให้เขาแบบเต็มร้อยค่ะ
แต่สำหรับพี่ท็อปทิปเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
นะคะ
คือเราไม่ต้องมาเน้นว่าเราจะต้องดูจบคือมาถึงปุ๊บเนี่ยให้ทิปก่อนแล้วจะไปไหนก็ไป
ฮะ แล้วก็ดูที่แบงค์ด้วยป่ะสีอะไรอะไรเงี้ย
ดูที่แบงค์ด้วยถ้าเกิดว่าเป็นแบงค์แบบอ่อนๆหน่อยแล้ว
สีเขียวๆอะไรเงี้ย
เราก็จะแบบว่าขอเพิ่ม
อ๋อ
บอกว่าพี่ อย่างงกมาก
นะคะดอกไม้เฉยๆไม่ได้นะคะพวงมาลัยติดแบงค์มาด้วย
ไม่ได้
อะไรอย่างเงี้ยจับมือเฉยๆแบงค์มาด้วยนะคะ
ใช่ถูกต้องนะครับ
นะคะไม่ใช่จับมือปุ๊บลูดเอาแหวนเพชรปุ๊บไปเลยอย่างเงี้ย
ได้ครับ
นะ
นะฮะ
จากเรื่องราวของครองความนิยมนะคะมาต่อเนื่องกันที่อีกหนึ่งสาวที่เรียกได้ว่าครองความนิยมมายาวนานเลยทีเดียวนะคะต่ายอรทัยสาวดอกหญ้าดีกรีล้านตลับค่ะเขาบอกว่าต่ายอรทัยนะคะอยู่ในวงการมาร่วมๆ10 ปีแล้วและที่สำคัญนะคะเธอมายืนถึงจุดนี้ได้มีผู้มีพระคุณอีกหนึ่งท่านนะคะซึ่งถือว่าเป็นหัวเป็นเรียกว่าเป็นเสาหลักของเธอเลยทีเดียวนะคะนั่นคือครูสลาคุณวุฒินะถ้าไม่มีท่านก็ไม่มีต่ายอรทัยในทุกวันนี้ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะตะระไทยค่ะ ก็มีคำถามหนึ่งมานะคะว่าร่วมงานกับคุณครูสลาคุณวุฒิมาเป็น10 ปีแล้วนี่เป็นยังไงบ้างนะคะก็ ในมุมของต่ายเท่าที่ได้มีโอกาสได้ร่วมงานคุณครูก็ ใจดีนะคะแล้วก็อบอุ่นนะคะแล้วก็รวมถึงการทำงานก็ค่อนข้างสบายๆนะคะไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะแล้วก็เท่าที่ทราบแล้วก็ร่วมงานมาตลอดบรรยากาศก็คือเป็นกันเองมากนะคะแล้วก็ดูแลลูกศิษย์ทุกคนแล้วก็ลูกเหมือนเป็นลูกหลานนะคะในบ้านแล้วก็ ภาพบรรยากาศต่างๆนะคะที่ได้มีโอกาสได้สัมผัสก็เหมือนเป็นลูกหลานอยู่ในบ้านทำงานร่วมกันนะคะอย่างปกติสุขแล้วก็ทำงานอย่างราบรื่นแล้วก็มีความสุขมาตลอดค่ะ